ทองคำเป็นธาตุชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จัดอยู่ในจำพวกโลหิตโลหะมีค่าอย่างหนึ่ง มนุษย์รู้จักนำทองคำมาทำเครื่องใช้และเครื่องประดับตกแต่งร่างกายมากกว่าห้าพันปีแล้ว ห้าพันปีมาแล้ว เพราะทองคำมีสีเหลืองสุกปลั่งสวยงาม ไม่หมอง ไม่มีสนิม และคงทนถาวร ประกอบกับทองคำที่พบมีปริมาณอยู่ไม่มาก จึงยิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูง ดังนั้น นอกจากจะใช้หล่อทำรูปเคารพ เครื่องใช้ เครื่องประดับตกแต่งแล้ว ยังนำมาเป็นสื่อกลางสำหรับกำหนดมูลค่าในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับมูลค่าของสิ่งอื่นๆด้วย สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉบับเสริมการเรียนรู้ เล่มแปด
โอเค